แฟนเขามีแฟนอยู่แล้ว แต่เขามาบอกว่าให้รอนะ เดี๋ยวเขาจะไปหย่า เดี๋ยวเขาจะไปเลิก เดี๋ยวเขาจะไปย้ายข้าวของออกมาจากบ้านนั้น เราควรที่จะรอเขาต่อไปดีไหมคะ เป็นคำถามมาจากเพื่อนๆหลายๆคนที่รวบรวม แล้วก็มาอธิบายให้กับเพื่อนๆฟังอีกทีนึงนะคะ ว่าการที่เขามาพูดแบบนี้จริงๆแล้ว เขาต้องการมีเราแล้วก็อีกคนไว้ ความหมายของเขาคือ เขาต้องการแค่เซ็กแล้วก็ทรัพย์ เขามีเราควบคู่กันไว้สองคน เขาไม่ได้จริงใจกับเรา แล้วอยู่ดีๆ เราก็รู้ว่า จริงๆ แล้วเขายังไม่ได้เลิกกัน จริงๆ แล้วเขายังไม่ได้หย่ากัน กลับกลายเป็นเราเป็นตกเป็นมือที่สามแล้วเราควรจะจัดการยังไง การที่เขามาพูดแบบนี้อย่างที่เคยบอกว่า สองเรื่องคือเรื่องเซ็กแล้วก็เรื่องทรัพย์ แล้วเรามาดูซิว่า ถ้าเรายังอยู่จุดๆนั้นน่ะ เราตัวเราเองมีค่ามากแค่ไหน เรามีเกียรติยศ มีศักดิ์ศรี มีค่าคุณค่ามากพอที่จะเจอคนที่ดีกว่านี้ เจอคนที่จริงใจ ความรักจริงๆ มันต้องมาจากการที่เขาจริงใจกับเรามาตั้งแต่แรก ไม่ใช่บอกว่าจะมาเลิกจะไม่หย่า เขาต้องหย่ากันตั้งแต่แรกแล้ว เขาต้องเลิกกันแล้ว แล้วเขาถึงจะมารักเรา เขาถึงจะมาคบกับเราเพื่อความจริงใจ แต่มีเราแล้วมีเขาอยู่อีกบอกว่าจะไปหย่าบอกจะไปเลิก เดี๋ยวจะย้ายออกมาอันนั้นเขากำลังโกหกคุณ คุณจะต้องรู้คุณค่า คุณจะต้องรู้คุณค่าในตัวของคุณ คุณต้องเดินออกมา คุณกินข้าวนะ ไม่ใช่คุณจะกินหญ้า คุณรู้คุณค่าของตัวเอง ถ้าเขารักคุณนะ เขาไปเลิกกัน เดี๋ยวเขาก็เดินตามมาเอง เราต้องอยู่ที่จุดยืนของเรา เราต้องมีคุณค่าในตัวของเรา อย่าไปให้คนคนหนึ่งเขาหลอกเราโดยที่ไม่ได้จริงใจกับเรา เอาข้อนี้ไปคิดนะคะ ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะคะ หรือว่าชอบเนื้อหาสาระเกี่ยวกับด้านการสานความรักความสัมพันธ์แบบนี้ ครูขอฝากกดติดตามไว้ด้วย หรือใครมีปัญหากดไปที่ลิงก์ด้านบนได้เลยนะคะ ครูรอทุกคนอยู่เพื่อที่จะให้คำปรึกษากับทุกคน คลิปนี้ก็คงจะต้องขอลาไปแล้ว แล้วไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ